เหรียญมังกรคู่เหรียญเก๊ปราบเซียน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับก็มีความรู้เกี่ยวกับการดูพระเครื่องหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลแห่งวัดบ้านจานนะครับมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคย นะวันนี้ผมมีเหรียญมังกรคู่ ผมทำคลิปสอนไว้หลายคลิปแล้วแต่ว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะหาคลิปนั้นไม่เจอแล้วนะเพราะว่าบางคลิปก็ทำมา สองสาม ปีแล้วนะครับ เนื้อเงินก็ทำไปแล้ว แต่ว่ารวมทั้งโค้ดนะผมทำเจาะลึกโค้ดไป วันนี้เรามาทบทวนกันดีกว่านะครับว่ามีวิธีการดูอย่างไร โดยที่ผมอย่างที่บอกในคลิปก่อนๆว่าจะเน้นในด้านของการอ่านธรรมชาตินะครับ ผมจะใช้ ความรู้สึกเลยว่า เวลาผมหยิบพระขึ้นมาเนี่ยผมจะดูเก๊แท้ยังไงนะครับ สำหรับเหรียญมังกรคู่เนี่ยเป็นเหรียญที่เก๊ปราบเซียนทีเดียว นะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเฉียบ นะครับค่อนข้างที่จะเฉียบเหมือนกัน แต่ก็ยังมีวิธีดูอยู่ นะครับ อ่ะมีวิธีดูยังไงเรามาดูกันนะครับผม หยิบพระขึ้นมานะครับเหรียญมังกรคู่เนี่ย เพื่อนๆดูผิวก่อนเลย นะครับ ผิวจะออก น้ำตาลเข้มๆเหมือนเปลือกเม็ดมะขาม นะครับจะออก บางจุดการเก็บรักษานะครับอาจจะทำให้ผิว โดนอุณหภูมิต่างๆที่แตกต่างกันไปเนี่ย อาจจะมีการเพี้ยนบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วจะยังเห็น สภาพสีเดิมๆอยู่เห็นไหมครับ จะออกน้ำตาลออกแดงๆนิดๆเรื่อยๆเล็กๆนะครับ ผิวอย่างเงี้ยโอกาสแท้สูงมาก นะ โอกาสแท้สูงมากบางทีผม ดูพระจากรูปของเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาทางไลน์เนี่ยผมก็จะดูผิวเป็นอันดับแรกเนื่องจากว่าบางคนก็จะ ถ่ายมาไม่ค่อยชัดนะครับถ่ายมาเบลอๆนะดูผิวก็ มีโอกาสแท้แล้วนะครับ ต่อมานะครับดูผิวแล้วเนี่ย เพื่อนๆดูนี่เลย ขอบเหรียญหูเหรียญก็ได้ ของแท้จะเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดอย่างนี้นะถ้ามาแบบมนมนกลมกลม ตรงตรงๆก็มีโอกาสที่จะไม่แท้สูงเหมือนกัน นะครับของแท้ๆจะเป็นอย่างนี้จะเน่าๆอย่างเงี้ยอ่า พูดภาษาบ้านๆเราก็คือลักษณะหูจะเน่าๆนะดูหูปั๊บอย่างเงี้ยมีโอกาสแท้เลยหูเน่าๆเนี่ย แล้วดูด้านขอบขอบตรงนี้นิดหนึ่งนะ ดูขอบขอบทำไม บล็อกที่ใช้ซิลิโคนถอดเนี่ย นะครับเขาจะงัดงัดเหรียญขึ้นมาทำให้บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นขีดขีดขีดยับยับล่ะภาษาบ้านเราเรียกยับยับ นะครับ เหมือนเรางัดแป้งขึ้นมาเนี่ย มันจะมีแรงดันทำให้ตรงนี้ยับตรงนี้ยับ ถ้าเจออย่างนั้นวางเลย นะครับเจออย่างนั้นวางเลยเป็นเหรียญถอดพิมพ์แน่นอน นะ ต่อมานะครับ ผมก็จะดู หน้าหลวงปู่นะดูพิมพ์นั่นแหละครับ พิมพ์เพี้ยนไหมเนื่องจากเก๊บางตัวเนี่ย คมชัดจริงๆเพราะว่าแกะบล็อกใหม่ แกะบล็อกขึ้นมาใหม่เลย คมชัดแจ๋วเลยแต่ว่าหน้าเพี้ยน นะครับหน้าหลวงปู่จะไม่เหมือน คล้ายๆแต่ไม่เหมือน นะเวลาเราดูพระเนี่ย ถ้าเราจำพิมพ์ได้อย่างที่ผมบอกเสมอว่าเราจะได้เปรียบในการดูนะครับ หน้าไม่เพี้ยนปั๊บดูตาเปล่าก่อนเลยก็ได้ยังไม่ต้องเข้ากล้อง ลักษณะเสี้ยน อ่ะดู บริเวณเหนือศีรษะของท่านนะครับ บริเวณซอกต่างๆเก๊ถอดได้นะถอดได้ใกล้เคียงเลยนะครับแต่ว่ามีบางบล็อกที่ถอดไม่ได้เราก็ต้องดูนะครับ อ่ะดูเส้นรัศมีต่างๆเสี้ยนบนอ่ะเอียงๆดูตาเปล่ากันก็ได้ไม่ต้องเข้ากล้อง นะครับดูด้านล่างดูอะไรพวกนี้ซอกต่างๆตรงนี้ปั๊มฉลับนะครับบอกก่อน เกลียวตรงนี้ไม่เต็ม นะมังกรราคาจะต่างกันที่เกลียว เกลียวเชือกรอบๆเนี่ยครับถ้าเกลียวเต็มราคาจะแพงกว่านะแต่ถ้าเกลียว แหว่งอย่างนี้ปั๊บเนี่ยราคาก็จะหย่อนลงไปแต่พุทธคุณไม่ต่างกัน นะครับถ้าใครกำลังทรัพย์ไม่มากก็อาจจะ ใช้บล็อกที่เกลียวไม่เต็มก็ได้นะไม่ใช่บล็อกหรอกครับคือการปั๊มเนี่ย เหรียญมังกรคู่ปั๊มผมผมชอบผิวนะผมชอบหลายๆอย่างแต่ว่า ปั๊มออกมาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญสมบูรณ์กับเหรียญฉลับอะไรพวกนี้ราคาก็จะต่างกัน นะครับ เมื่อเราดูเส้นเสี้ยนแม้กระทั่งด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆพลิกมา ดูตาเปล่าเลย นะ เสี้ยนร่อง ลึก คมชัดมากๆนะดูตาเปล่าเนี่ยดูตาเปล่าก่อนเลย ก็ถึงดูต่อได้ถ้าเป็นเสี้ยนมีเหมือนกันนะบางองค์ที่ถอดออกมาก็เป็นเสี้ยนลายๆบางๆ กึ่ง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 เลยพวกนี้จะมาตายตรงนี้นะถ้าใครไม่ชำนาญเพียงพอจะมาตายตรงนี้แหละ เพราะว่าขอบเนี่ยเก๊ถอดเสี้ยนได้นะครับ อ่าต่อมานะครับ เราอ่า เข้ากล้องเลยนะ อย่างที่บอกนะครับผมจะไม่ได้ลงลึกการดูพระพื้นฐานอะไรมากรอบนี้ผมจะมาสอน แบบฉบับกระทัดรัดนะดูแบบว่า อ่านธรรมชาตินะครับถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วก็จะดูเป็นแต่ถ้าใครยังไม่คล่องอะไรมากก็ไปค้นในช่องผม นะ ค้นใน YouTube ว่าปุ๊ร้อยเอ็ดมังกรคู่ก็ได้ขึ้นแน่นอน นะครับอ่าพอเข้ากล้องมาเราก็จะเห็นลักษณะของการรม ที่ไม่เต็มหรือลายพลางบางองค์ก็จะเป็นพลางเลย นะน่าจะมีการ รมสีพื้นก่อน นะครับสีออกเหลืองๆเนี่ยถึงจะรมน้ำตาลอีกรอบนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ที่ผมสอนอยู่เนี่ยเป็นเนื้อทองแดง เมื่อเราเข้ากล้องปั๊บเนี่ยเพื่อนๆดูเลย นะครับ เสี้ยนแทงตาเลยทีเดียวคม มากๆนะครับคมมากๆเห็นไหมครับ พื้นเหรียญเนี่ยดู เสี้ยนที่เป็นสักๆเนี่ยนะครับดูอ่านธรรมชาติตรงนี้ นะบางทีเราอ่านธรรมชาติได้เนี่ยเราไม่ต้องไปจำอะไรมากก็ได้ เห็นไหมครับเสี้ยนบริเวณพื้นเหรียญ บริเวณหลังมังกรเกล็ดมังกรเนี่ยเป็นคมๆชัดๆนะครับดูของแท้บ่อยๆถ้ามีโอกาสเนี่ย ให้ซื้อของแท้ไปต้องลงทุนนิดนึงนะอยากเก่งก็ต้องลงทุน ดูให้ชินตา ว่าคมชัดมันเป็นอย่างไรนะครับดูให้ชินตาเข้าไว้ นะครับว่าความคมชัดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับเกล็ดมังกร ไม่เบลอ นะ เก๊ทำได้ใกล้เคียงทีเดียวแต่ก็ยังแยกแยะได้ เส้นเสี้ยนต่างๆเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนนี่ถ้าหนวดคมนี่แท้เลยนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะเก๊ถอดได้เหมือนทีเดียว นะครับ เม็ดตรงเม็ดตานี่เก๊ถอดได้ใกล้เคียง นะครับ แม้กระทั่งด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะเวลาเข้ากล้องยิ่งดูง่าย นะครับ รอยปลิ้น ก็สำคัญ นะรอยปลิ้นตรงเจาะหูเหรียญเนี่ย เก๊บางบล็อกเนี่ย เหมือนตัดเข็มขัดเลย นะตัวเจาะสมัยนี้ เจาะแล้วก็ตัดกึดขาดไปเลย แต่สมัยก่อนเนี่ยเจาะแล้วยังมีเนื้อปลิ้นอยู่นะครับทำให้อ่านธรรมชาติของยุคสมัยในการปั๊มเนี่ยเราก็ดูเก๊แท้ได้เหมือนกัน นะของแท้จะมีปลิ้นค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมฮะ ปลิ้นหูเหรียญรอยเจาะเนี่ย รวมทั้งการปลิ้นรอบขอบเหรียญ เห็นไหมครับ อ่าของแท้ที่ทันยุคหลวงปู่เนี่ยจะต้องมีการปลิ้นนะครับเนื่องจาก ลักษณะตัวตัด จะไม่ได้คมมากก็จะมีลักษณะการ แรงกระแทกแรงดันนะครับ อาจจะไม่เท่าสมัยนี้ นะครับทำให้มีรอยปิ้นรอยอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอ่านธรรมชาติให้ได้ นะ ส่องกล้องเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆดูพื้นเหรียญเห็นไหมฮะ รัศมีเหรียญ นะครับ มังกรนี่ไม่ต้องไปจำตำหนิ เกถอดได้ติดหมดเลยครับ ให้อ่านธรรมชาตินะ เห็นไหม เสี้ยนที่อยู่ใน อ่าซอกยันต่างๆเนี่ย คมชัดมากๆของแท้เนี่ย พอเข้ากล้องแล้วยิ่งเห็นชัด นะถ้าจางๆก็ให้พิจารณาหลายๆจุด พระอาจจะใช้สึกมาทำผิวใหม่อะไรก็ต้อง พิจารณาโดยรวมนะครับแต่ว่าของเดิมๆแท้ๆที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ยเส้นเสี้ยนจะ ลึกชัดมากๆนะครับแม้กระทั่ง หางตัวหนังสือเนี่ย เสี้ยนย้อยเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่เหรียญนะ พอปั๊มไปปั๊มไปบล็อกเริ่มสึกเริ่มอะไรก็จะติดน้อยลงก็มีแต่ว่า ต้องอ่านธรรมชาติโดยรวม นะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เห็นไหมครับเสี้ยนยังกับล่อง ล่องน้ำเลยนะคมมากๆเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะผมจะไม่ให้เพื่อนๆต้องมา นั่งดูหรอกว่าต้องจำตำหนิตรงไหนบ้างอ่านธรรมชาติให้ได้ อ่านธรรมชาติให้ได้แล้วก็ตามพระเก๊ให้ได้หมายความว่าอย่างที่ผมบอกรอยย่นรอยอะไรพวกนั้นน่ะนั่นคือธรรมชาติของพระเก๊นะจำนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูโค้ดนะครับ โค้ดมีอยู่สามแบบนะตัวนี้เป็นโค้ด ตัว X นะครับ X ตรงนี้ จำโค้ดได้ก็มีโอกาสดูแท้แล้วแต่ว่า โค้ดถอดพิมพ์ตัวนี้ก็ถอดได้คล้ายนะ บางทีเราแยกยากที่ว่าจะเป็นโค้ดตอกหรือโค้ด หล่อด้วยซ้ำนะทำได้ใกล้เคียงทีเดียวหรือว่า แต่ว่าถ้าเรา ดูแล้วจำได้เนี่ยมันก็มีโอกาสชนะนะรู้เยอะก็ยิ่งชนะเยอะ นะสามแบบนี้ผมขึ้นให้ดูเลยผมเคยทำโค้ดเจาะคลิปเจาะลึกโค้ดแล้วล่ะถ้าใครไปค้นดูก็อาจจะเจอนะ search ใน YouTube ว่าปุ๊ร้อยเอ็ด โค้ดมังกรคู่ก็ได้ หรือว่าบางเหรียญอาจจะไม่ต่อโค้ดนะก็มีมีเหมือนกันนะครับแท้ๆมีเหมือนกัน ก็พิจารณาโดยรวมและกันประกอบนะครับ จุดสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวตัด อย่างที่ผมบอกนะครับตัวตัดตัวนี้ มีเอกลักษณ์อย่างมาก เป็นลักษณะของตัวตัดที่ ฟันซี่ใหญ่ๆนะครับ คือขาดคมแล้วก็ขาดยุ่ยเนี่ย แล้วแต่เหรียญนะเท่าที่พบเจอนี่บางเหรียญขาดคมหมดเลยแล้วแทบจะไม่ยุ่ยเลยก็มี แต่ให้ดูลักษณะของฟันตัวตัดเนี่ย จะเป็นซี่เหมือนรถ นึกออกเลยว่ามังกรคู่รถแบ็คโฮ ล้อรถแบ็คโฮเลยทีเดียว นะครับ ถ้าเป็นมา เล็กๆอ่ะวางได้เลยจบที่ตัวตัด ตัวนี้ด้านนี้ปั๊มฉลับ พอปั๊มฉลับแล้วตัวตัดก็จะพังๆหน่อย นะแต่ว่าดูจุดอื่นได้เห็นไหมครับดูจุดพวกอื่นๆได้เลย นะโดยเฉพาะฝั่งนี้ก็ดูได้ จริงๆผมไม่ชอบดูฝั่งนี้แต่ตัวนี้ ตัวตัดพัง นิดหนึ่งเนื่องจากว่าพอปั๊มฉลับแล้วมันก็ ไปหมดนะครับ กินตัวตัดไป นะ เหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับพยายามเช่าเหรียญที่ดูง่ายๆมา ดูให้ชินตานะครับ คลิปนี้ไม่สั้น นะสิบกว่านาทีแต่ว่าผมคิดว่า สิบกว่านาทีนี่เข้มข้นทีเดียวนะน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักศึกษาพระแท้ที่อยากจะดูพระเป็นนะดูพระเป็นก็เป็นอาชีพได้ นะครับผม ใครมีพระหลวงปู่หมุนนะปุ๊ร้อยเอ็ดยินดีรับเช่านะครับไลน์ติดต่อมาได้ส่งรูปภาพขึ้นมานะครับตามไลน์ที่ขึ้นหรือว่าโทรมาคุยกันได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก นะครับแต่บางทีผมอาจจะไม่สะดวกคุยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากภารกิจต่างๆก็ค่อนข้างมาก นะสะดวกตอบไลน์มากกว่านะครับ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ สวัสดีครับ